โอเคครับกราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว เรสซิ่ง บอย Channel นี่ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมเองนะครับ อยู่ที่บ้านผมเอง วันนี้ใครติดตาม Facebook ผมก็จะรู้นะครับ ว่าผมได้ซื้อรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น เวฟ 100S U-Box นะครับ นี่สภาพมาแบบนี้นะครับ
Okay.
คันนี้ซื้อมาในราคา 8,000 บาทนะครับ มีเล่ม ทะเบียน ครบครับ แล้วก็ คันนี้ เดี๋ยวรอชมนะครับทุกคน ผมจะทำเป็นสีเทานะครับ แล้วก็
Wow.
ตอนนี้ตรงนี้จะเป็น Kevlar นะครับ นี่ครับชิ้นดำนี่ผมจะจัดเป็น Kevlar หมดเลยนะครับ ดูไว้นะครับโปรเจกต์ผม แล้วก็จะแปลงชุดหน้าดิสนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเหลียดตะกันนะครับชุดคลีน นี่เป็นสเตอร์เดิมๆเลยนะครับ36ครับ แล้วก็ตอนนี้คลัตช์เลียอยู่ ว่าจะทำคลัตช์ไปกม18ในนู้อยู่ ทำคลัตช์ไปกม18 ไม่รู้สนามจะโดนปิดหรือไม่นะครับ นี่ครับผมมาแบบนี้เลย
ชัดเลย3 สีนะครับ ก็ลูกครับลูก51มิลนะครับ เดี๋ยวไป ดูกันนะครับ
นี่ครับ ขอบโหมดของโมโตนายครับ ล้อลื่นๆเลย ไอ้บอกว่านี่ครับยังไม่มีหม้อแบตนะครับผมยังไม่ได้ใส่หม้อแบตเลย
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ FC ฟังเสียงนิดนึงครับ เอาเบิ้ลหน่อย ได้ ไปเลยไปเลย โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้ ก็สูตรหมูตามโป ต่อไปนี้ก็เป็นสูตรหมูตามโปแล้วครับ
โอเคครับ ก็ฝากไป